รู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยศัจดที่ฉันปฏิญา 再提。